ข้าผู้อ่อนหวานราวดอกไม้ ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เล่วอี้หวนเดินตามเฟิ่งเฉียน พวกนางสามคนเดินมาถึงข้างนอกประตูใหญ่ ไม่ทันไรก็เห็นร่างหนึ่งวิ่งตามพวกนางออกมารวดเร็ว จนเลี้ยวอี้หวนถูกกระแทก นางเซไปด้านหนึ่ง หลังนางยืนมั่นคง นางก็เห็นเฟิ่งฉางจือเดินไปทางด้านหนึ่ง ใบหน้าของเขาหมองคล้ำ นางเห็นเขาขึ้นควบม้าแล้วจากไป เลียวอีหวนไม่สบอารมณ์ เจ้าหน้าขาวนั่นเป็นอะไร จากไปก็ไม่บอกกล่าวสักคำ ทำตัวเป็นเด็กไม่รู้จักโต กระแทกถูกผู้อื่นแล้ว ไม่ยอมขอโทษ ใครทำให้เขานิสัยเสีย หน้าตาหล่อเหลาของเขาน่าเสียดายนัก เวลานางลงมือ จะใช้ถุงดำครอบศีรษะของเขาไว้ แล้วค่อยซ้อมเขา กัวหลิงซือได้ยินสามคำ เจ้าหน้าขาว นางมึนงง ถึงอย่างไรเฟิงฉางจือเป็นลูกพี่ลูกน้องของเฟิงเฉียน บิดาของเขายังเป็นขุนนางในราชสำนัก เลี้ยวอีหวนกลับต่อว่าเขาอย่างไม่เกรงใจ พี่เลี้ยว กัวหลิงซือเหลือบมองเลี้ยวอีหวน ส่งสายตาให้นางสงบปาก แล้วค่อยถาม ชิงชิง พี่รองของเจ้าเป็นอะไร ไม่มีอะไร ทะเลาะกันเท่านั้น เฟิ่งเฉียนไม่อยากรั้งอยู่ในบ้านเพื่อรับรองเฟิ่งฉางจือและกู้ซุย นางทิ้งพวกเขาไว้ และรู้ว่าคำพูดของนางก่อนหน้าทำให้เฟิ่งฉางจือโมโห แต่นางไม่นึกเสียใจ นางจดจำที่เฟิ่งฉางจือเคยช่วยเหลือนางได้ นางไม่เคยลืมความเมตตาที่เขามอบให้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าจะปล่อยให้พวกเขามาหลอกใช้บิดาของนาง เรื่องราวในราชสำนักซับซ้อน ถ้าละหลวมเพียงเล็กน้อย ในวังวนแห่งการแย่งชิง คนที่ผิดพลาดจะต้องทิ้งชีวิตของตนเองไว้ เฟิ่งฉางจือในความทรงจำของนาง เป็นคนเอื้ออาทรและใส่ใจนางมาก แต่เขาจะไม่ถูกคนอื่นหลอกใช้ง่ายๆ โดยที่ตัวเขาเองไม่รู้ตัว นางไม่เคยรู้ว่าเฟิ่งฉางจือในชาตินี้จะไร้เดียงสาและอ่อนต่อโลก พวกเขากลายเป็นศัตรูกันดีกว่าปล่อยให้คนอื่นหลอกใช้เขา ส่วนท่านพ่อตรงไปตรงมาเสมอ อย่างน้อยหากเฟิ่งฉางจือพอมีความคิด และไตร่ตรองให้ละเอียดอย่างเฟิ่งฉางจือที่นางรู้จักในชาติที่แล้ว เขาจะเข้าใจเจตนาของนาง เฟิ่งเฉียนเบือนหน้าหันไปมองข้างหลัง เห็นกู้ซี่เดินออกมาเช่นกัน กู้ซี่เห็นการกระทำของเฟิ่งฉางจือเมื่อครู่นี้ เขาก้าวมาหาเลี้ยวอี้หวน ช้างจืออารมณ์ไม่ดีเขาทำให้คุณหนูเลี้ยวเกือบล้ม ขอคุณหนูเลี้ยวให้อภัยเขาด้วย เลี้ยวอีหวนคิดเย้ยหยันเฟิงช้างจือ ต่อว่าเขาเป็นผีใจแคบสักหลายคำแต่กู้ซี่มากล่าวขอโทษแทนเฟิงฉางจืออย่างนี้ถ้านางยังคิดต่อว่าอีกฝ่ายนางคงเป็นฝ่ายใจแคบเสียเอง นางโบกมือ ลืมเสียเถอะข้าใจกว้างไม่อยากใส่ใจเขาแล้ว ขอบคุณ กู้ซี่ยิ้มให้นางแล้วหันมาหาเฟิงเฉียน คุณหนูสีเรื่องวันนี้ต้องรบกวนเจ้าแล้ว ลาก่อน คุณชายกู้ค่อยๆเดิน เฟิงเฉียนยิ้มสีหน้าไม่แปรเปลี่ยน ส่งแขกกลับไปด้วยรอยยิ้มหวานไม่มีแววตาแหลมคมเหมือนตอนนางอยู่ในห้องโถงอีก กูซีเบือนหน้ามามองเฟิงเฉียนสักครู่เขาเห็นรอยยิ้มของเด็กหญิงขณะมองส่งเขา เขาก็ยกยิ้มทันที หมุนตัวขึ้นควบม้าแล้วจากไป กัวหลิงซือรู้สึกว่ารอยยิ้มของกู้ซี่ดูประหลาด หลังส่งแขกนางก็อดไม่ได้ดึงเฟิงเฉียนมาถามเสียงเบา ชิงชิงเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา กู้ซี่มาทำอะไรที่นี่ หรือเขามาเพราะเรื่องของคุณชายใหญ่กู้ เฟิงเฉียนพยักหน้า กัวหลิงซือเปลี่ยนมากังวล ไม่ใช่เจ้าเผลอรับปากพวกเขา หลักฐานความผิดของกู้หยางที่สังหารครอบครัวของใต้เท้าชื่อหลางของสำนักกงปู้ชัดเจน หลังเกิดไฟไหม้ที่ตระกูลโหล ตระกูลกู้ก็เกิดเรื่องฮองเต้ทรงกริ้วนัก ครั้งนี้พวกเขายังคิดลากเจ้าและท่านพ่อของเจ้าไปเกี่ยวข้อง ถึงเลี้ยวอี้หวนไม่ใส่ใจเรื่องในราชสำนัก แต่นางก็ได้ยินเรื่องนี้มาจากปากของเลี้ยวชูซิวและเฮ่อหลานจิน นางว่า ใช่ข้าก็ได้ยินเรื่องนี้จากพี่ใหญ่ เขาบอกว่าตระกูลกู้โชคร้าย กู้หยางคิดทำร้ายผู้อื่นแต่ดันโชคร้ายเสียเอง กู้หมิงฟางแทบไม่อาจรักษาตำแหน่งของตนเองไว้ มาตอนนี้มีคนมากมายอยากตัดความสัมพันธ์กับตระกูลกู้ เฉียนเอ๋อห้ามเจ้าหลงกลเขา เฟิงเฉียนเห็นพวกนางเตือนด้วยความหวังดี สตรีตัวน้อยยิ้ม พวกท่านเห็นข้าโง่หรือ ท่านพ่อเล่าให้ข้าฟังแล้ว ไม่ต้องกังวลข้าไม่ได้รับปากอะไรทั้งนั้น ค่อยยังชั่ว พวกนางสองคนถอนหายใจอย่างโล่งอก เลี้ยวอีหวนหย่อนใจไม่นานก็คิดถึงเฟิงฉางจืออีกนางกลอกตา ข้าพูดจาไม่เพราะไม่รู้ว่าสมองของพี่รองของเจ้ามีปัญหาหรือไม่ สถานการณ์เช่นนี้เขาไม่รู้จักหลบหลีก ยังกล้าพาเผือกร้อนมาพบเจ้าที่นี่ เขาไม่กลัวว่าจะลากเจ้าและคุณชายรองไปเกี่ยวข้องด้วย เฟิงเฉียนยกยิ้ม เมื่อนางได้ยิน กระทั่งคนที่มีความคิดเรียบง่ายอย่างเลี้ยวอี้หวน ยังตระหนักถึงเรื่องนี้ได้ แต่เฟิงฉางจือไม่คิดเช่นนั้น เขาพากู้ซี่มาที่นี่ เฟิงฉางจือเชื่อถือความสามารถของท่านพ่อมากเกินไป คิดว่าท่านพ่อจะช่วยกู้ซี่ได้ หรือเขาไม่คิดถึงผลที่ตามมา ไม่ต้องพูดถึงว่าลากนางและท่านพ่อไปเกี่ยวข้องด้วย เห็นสีหน้าของเฟิงเฉียนเปลี่ยนไป กัวหลิงซือดึงเลี้ยวอี้หวน อืม เมื่อไม่มีอะไรแล้ว อย่าพูดถึงพวกเขาอีกเลย ถ้าพวกเราไม่ออกไปตอนนี้จะต้องอดกินข้าวหมัก ห้ามเจ้ากล่าวโทษข้าและชิงชิงล่ะ เลี้ยวอี้หวนหลงลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิท ตาลุกวาว ใช่ พวกเรารีบไป ข้าได้ยินว่าร้านนั่นปิดเร็ว ถ้าพวกเราล่าช้าจะอดกินข้าวหมัก เฟิงเฉียนที่มีสีหน้ากังวล นางอดหัวเราะไม่ได้ ข้าวหมักที่เลี้ยวอี้หวนพูดถึงคือร้านที่อยู่ชานเมืองเชิงหนานฟาง เจ้าของร้านคือสองสามีภรรยา พวกเขาชราภาพมากแล้ว ขายลูกชิ้นขนาดเท่ากำปั้นเด็ก ใส่ขิงและต้นหอม เวลานำไปทอดจะส่งกลิ่นหอมไปไกล ลูกชิ้นทอดกรอบกินพร้อมข้าวเหนียวรสหวาน มีกลิ่นเหล้าหมักเล็กน้อย ไม่มันแต่หอมหวาน อร่อยมาก หลังได้ริมรสเพียงครั้งเดียว เลี้ยวอีหวนไม่อาจลืมเลือน เฟิงเฉียนกินลูกชิ้นทอดเข้าไปสองลูก แต่นางไม่กินข้าวเหนียวหมัก เลี้ยวอีหวนที่ทานลูกชิ้นทอดหมดไปสองถ้วย นางหันมามองถ้วยลูกชิ้นทอดของเฟิงเฉียนด้วยแววตาวิบวับ เฉียนเอ๋อ ทำไมเจ้าไม่กิน ข้าไม่ชอบกินของหวาน น่าเสียดายให้ข้ากินแทนเจ้า เฟิงเฉียนเห็นแววตาวาววับของเลี้ยวอี้หวน นางขยับถ้วยของตนเอง เลี้ยวอี้หวนยิ้มจนในตาโค้ง คล้ายแมวหิวโหย บอกเฉียนเอ๋อดีที่สุด จุมพิตที่แก้มของเฉียนเอ๋อ นางก้มหน้าก้มตากินต่อ เห็นแก้มข้างนั้นของเฟิงเฉียนเปื้อนคราบมัน กัวหลิงซือหัวเราะ นางยื่นผ้าเช็ดหน้ามาซับให้เฟิงเฉียน บอกว่า ข้าจำได้ว่าเจ้าชอบของหวาน ทำไมจู่ๆเจ้าไม่ชอบ ข้าไม่รู้ว่าทำไม แต่ข้าไม่ชอบ ข้านึกเบื่อของหวาน เฟิงเฉียนเช็ดหน้าแล้วสวมผ้าคลุมหน้าไว้ พวกนางสองคนสนทนากัน ขณะนั้นเองชูเอ๋อยืนซื้อขนมอยู่ข้างทาง นางบอกเสียงใส เกาลัด เม็ดสน เมล็ดแตง โอ้ ยังมีขนมหวาน และอันนั้นใส่ถุงให้ข้า พ่อค้าร้านขนมหวานไม่ค่อยเห็นแม่นางน้อยซื้อขนมหวานจำนวนมากขนาดนี้ เขาหยิบใส่ถุงให้นางด้วยท่าทางดีใจ ชูเอ๋อจ่ายเงินและรับถุงขนมมาแล้ว นางหมุนตัว เดินกลับไปหาคุณหนูของนาง แต่ แต่ทันใดนั้นชูเอ๋อเห็นร่างหนึ่งเดินเข้าไปในตรอกซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก ชูเอ๋อเห็นคนหน้าตาคุ้นเคยนางเอียงคอมองบุรุษสักพักพึมพำ หาทำไมเป็นเขาไปได้ ข้าผู้อ่อนหวานราวดอกไม้ ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบหก บุรุษเดินผ่านหน้าชูเอ๋อไปนั้นมีท่าทางประหลาด เขาสวมเสื้อคลุมผ้าไหมชายเสื้อคลุมมีสีต่างกัน ชูเอ๋อเดิมคิดว่าเขาอาจเป็นคนที่นางเคยพบ แต่จดจำไม่ได้ว่านางเคยพบบุรุษผู้นี้ที่ไหน นางเห็นใบหน้าด้านข้างของเขาแล้ว เขาไม่โดดเด่นกว่าคนทั่วไป ผ่านไปหลายอึดใจนางก็จำได้ว่าคนผู้นั้นเป็นใคร ถึงอย่างไรชูเอ๋อเผยสีหน้าประหลาดใจเท่านั้น นางก็เห็นบุรุษอีกสองคนเข้ามาประชิดร่างของบุรุษผู้นั้นไว้ บุรุษดิ้นรนขัดขืนจนผ้าคลุมศีรษะของเขาร่วงหลุด บุรุษผู้นั้นคิดเปิดปากส่งเสียงร้อง บุรุษข้างกายก็ปิดปากเขาเอาไว้ พาตัวเขาเข้าไปในตรอกอย่างรวดเร็ว อูต้าจือ ชูเอ๋อเบิกตากว้างเรียกเขา บุรุษที่ถูกบุรุษอีกสองคนจับตัวไว้ไม่ใช่บุตรชายของแม่นมซุน อูต้าจือหรอกหรือ ตอนแม่นมซุนรับใช้เฟิ่งเฉียนอยู่ในเรือนนางเคยเห็นอูต้าจือมาพบแม่นมซุนเพื่อขอเงิน นางยังจำท่าทางคล้ายนักเลงของอีกฝ่ายได้ แต่หลังจากนั้นคุณหนูสีส่งแม่นมซุนออกไปจากเรือน อูต้าจือก็หายตัวไป ไม่คิดว่าจะมาพบอูต้าจือที่นี่ทำไมพวกเขาถึงจับตัวอูต้าจือไป ชูเอ๋ออ้าปากเล็กน้อยเห็นอูต้าจือถูกลากเข้าไปในตรอกเล็กนั่น นางพลันจำได้ว่าเฟิ่งเฉียนสั่งให้คนสอบสวนเรื่องนี้ นางกระทืบเท้าคราหนึ่งทิ้งถุงขนมไว้ เมื่อพ่อค้าเงยหน้าเขาเห็นเด็กหญิงไม่ได้หยิบถุงขนมไปก็ร้องเรียกแม่นางน้อย อ่ะแม่นางน้อยเจ้าลืมเจ้าลืมของ นี่แม่นางน้อย แต่พ่อค้าไม่ได้ไล่ตามเด็กหญิงไป เขาเห็นเด็กหญิงวิ่งเข้าไปในตรอกเล็กที่อยู่ตรงข้ามร้านของเขา มีลูกค้าเดินเข้ามาซื้อขนมเขาจึงขยับถุงขนมไว้ด้านหนึ่ง รอคอยให้แม่นางน้อยกลับมารับขนม ในตลาดมีคนสัญจรมากมาย เสียงเรียกลูกค้าเข้าร้านดังไม่ขาดสาย เลียวอีหวนกินข้าวเหนียวหมักเข้าไปสามก้อนลูกชิ้นทอดสิบกว่าลูกสองสามีภรรยาวัยชรามีสีหน้าหวาดหวั่นตอนนำอาหารมาให้ที่โต๊ะของพวกนาง โดยเกรงว่าพวกนางจะกินมากเกินไป ร่างบอบบางอาจอิ่มตายอยู่ในร้านของพวกเขา และพวกเขาอาจต้องชดใช้ เห็นเลี้ยวอี้หวนยังกินได้กัวหลิงซือก็ตกใจ พี่พี่เลี้ยว ยังไม่อิ่มหรือ เลี้ยวอีหวนเลียริมฝีปากขบคิด ลูกชิ้นแค่นี้นับเป็นอะไรตอนข้าอยู่ที่เหอฝูกับท่านลุงพวกเราออกไปตามจับโจรภูเขาสู้กับพวกเขาหนึ่งถึงสองวันได้กินอาหารเพียงมื้อเดียว กินคราหนึ่งย่างวัวครึ่งตัวก็ยังไม่อิ่มและจะเอาแรงที่ไหนไปสู้กับโจรร้าย เมืองเหอฝูตั้งอยู่แถบชายแดนทางใต้ ล้อมรอบด้วยภูเขา มีโจรร้ายมากมาย บางครั้งทหารไม่รักดีแสร้งปลอมเป็นโจรภูเขาอยู่ในหนานเย่ พวกเขาลอบเข้ามาปล้นชิงชาวบ้านในเมืองเหอฝู ถ้าทหารไม่ออกไปปราบโจรร้ายเกรงว่าชาวบ้านจะต้องเดือดร้อน คนในตระกูลเฮ่อหลานส่งคนออกไปไล่ล่าโจรอยู่บ่อยครั้ง ตอนเลี้ยวอีหวนอายุครบสิบสามปี นางเข้าร่วมกับกองทัพ พวกโจรร้ายก็ถูกปราบจนราบคาบ ช่วงฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน พวกเขาขึ้นเขาไปล่าสัตว์มาย่างกินกันแต่เมื่อเข้าฤดูหนาวบนภูเขาไม่มีสัตว์ป่าให้ล่าก็ต้องพึ่งพาอาหารแห้ง ถ้าอาหารหมดพวกเขาจะต้องหิวโหย เลี้ยวอีหวนจึงเสียดายอาหารที่คนกินเหลือและทิ้งขว้าง และนางไม่ได้สนใจว่าตนเองจะกินจนปวดท้อง เลียวอีหวนเล่าเรื่องในเหอฝูให้พวกนางฟัง นางยังสั่งให้สาวใช้ซื้อขนมจากข้างร้านกลับไป พลางคีบลูกชิ้นเข้าปากอย่างอารมณ์ดี แต่กัวหลิงซือและเฟิงเฉียนลอบกลืนน้ำลาย เห็นแต่ละคำที่เลียวอีหวนยัดเข้าปาก พวกนางก็รู้สึกอิ่มแล้ว เฟิงเฉียนลูบท้องของตนเองผลักถ้วยของตนเองออกไปแล้วหันไปมองโต๊ะข้างๆ เห็นสาวใช้ของนางไม่อยู่ ฉิวจิ๋วชูเอ๋อไปไหน ฉิวจิ๋วยิ้ม นางเห็นขนมน่ากินก็เลยออกไปซื้อเจ้าค่ะ กัวหลิงซือจำได้ว่าชูเอ๋อเห็นแก่กินนางอดยิ้มไม่ได้ ชิงชิง ข้าเห็นแล้วว่าสาวใช้ของเจ้าติดตามเจ้านายผิดคน นางชอบกินก็ยกนางให้พี่เลี้ยว เฟิงเฉียนได้ยินก็ขบคิดถึงใบหน้าอวบอูมของชูเอ๋อ นางก็ยกยิ้มจนในตาโค้ง ชูเอ๋อไม่ใช่คนเลี้ยงง่ายนัก นางอาจกินอาหารในบ้านของพี่เลี้ยวจนหมด เลี้ยวอีหวนหยิบขนมชิ้นใหญ่เข้าปาก นี่นางเป็นเด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่งข้าจะเลี้ยงนางไม่ไหวได้อย่างไร ไม่ต้องพูดถึงนางต่อให้ข้านำพวกเจ้าสองคนกลับไป พี่เลี้ยวคนนี้ก็ขุนเจ้าให้อ้วนได้ สาวใช้เหล่านั้นได้ยิน พวกนางหัวเราะ มีหลายคนพูดและหัวเราะกันอยู่นาน แต่ชูเอ๋อที่ออกไปซื้อขนมนางไม่ได้กลับมา เฟิงเฉียนจึงคิดว่าชูเอ๋ออยู่ในบ้านนาน ไม่ได้ออกมาเที่ยวเล่นบ่อย นางจึงเดินไปหาซื้อของอย่างอื่น แต่เมื่อเฟิงเฉียนมองไปข้างนอก เห็นคนมากมายเดินขวักไขว่ แต่นางไม่เห็นชูเอ๋อจึงรู้สึกผิดปกติ ถึงชูเอ๋อมีนิสัยเห็นแก่กิน แต่นางไม่ใช่คนไม่มีเหตุผล ชูเอ๋อออกไปนานแล้ว ทำไมยังไม่กลับมา เฟิงเฉียนลุกขึ้นยืน กัวหลิงซือเห็นแล้วประหลาดใจ ชิงชิงเป็นอะไร ข้าจะไปตามชูเอ๋อ ข้าจะไปกับเจ้า บางทีนางอาจไปซื้อขนมนาน ไม่รู้ว่านางไปซื้ออะไร พี่กัวอยู่เป็นเพื่อนพี่เลี้ยว ข้าไปไม่นาน เฟิงเฉียนขยิบตาให้ฉิวจิว สาวใช้รีบตามนางออกไป หลังพวกนางเดินฝ่าฝูงชนมาถึงหน้าถนนใหญ่ ที่นี่มีร้านค้ามากมาย เดินผ่านไปมาทั้งซ้ายและขวา พวกนางหันไปมองรอบๆไม่เห็นชูเอ๋อ เฟิงเฉียนไม่สบายใจ นางนำฉิวจิวเดินไปถามหาชูเอ๋อ นางมาหาซื้อเมล็ดสนที่นี่หรือไม่ พ่อค้าก็มีสีหน้าโล่งใจ เจ้าหมายถึงแม่นางน้อยอายุราวสิบสองขวบใช่หรือไม่ ใช่ นางสวมเสื้อสีเขียว แก้มอวบโอมสูงประมาณนี้ ฉิวจิ๋วทำมือประกอบแล้วถามว่า ท่านลุงเห็นนางหรือไม่ พ่อค้าขนมหวานย่อมจดจำชูเอ๋อได้ นางใจกว้างและซื้อขนมจากร้านของเขาไปไม่น้อย ข้าพบนาง นางซื้อขนมจากร้านของข้า แล้วท่านลุงเห็นหรือไม่ว่านางไปทางไหน นางเดินไปทางนั้น ไม่ค่อยมีคนผ่านไปมานัก แต่นางเห็นคนกลุ่มหนึ่ง คล้ายนางรู้จักพวกเขา จึงรีบเดินตามไปจนลืมถุงขนม นางรีบร้อนมาก ข้าเรียกนาง เฟิงเฉียนไม่ได้ใส่ใจคำพูดที่เหลือของพ่อค้า นางรีบนำฉิวจิ๋วไปยังตรอกนั้น พบตะกร้าไม้ไผ่ขาดเก่าใบหนึ่ง วางเรี่ยราด ไม่พบอะไรอีก คุณหนู เส้นทางนี้จะไปบรรจบที่ถนนจูชี่เจิง ฝั่งตะวันตกหนานหลี่ จูชี่เจิง เป็นถนนเส้นยาวที่ลากผ่านไปทั่วเมืองหลวง ถนนหนานหลี่จะเชื่อมกับถนนสายสำคัญ ใจกลางเมืองอีกหลายสาย เวลานี้คนออกมาสัญจรมากมาย เกรงว่าไม่ง่ายที่จะตามหาใครสักคน